ขอเจริญพร คณะท่านผู้บริหาร และก็คณะ ชมรมพุทธศาสตร์ ไอ อาร์ พี ซี ทุกท่าน คำว่าพรที่ต้องการปรารถนา ที่จะให้พระอวยพรนั้น คำนี้ก็เป็นคำที่สะกิดใจ เพราะว่าพรแปลว่าความดีงามความประเสริฐ ความดีงามความประเสริฐนั้น เป็นสิ่งที่เราต้อง ทำเอง ในสมัยพุทธกาลนี่ เวลา พระหรือเวลาโยมไปขอพรจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เขาก็ใช้คำว่าพรนี้อยู่นะ แต่พรตัวนี้นี่หมายความว่าขอโอกาส ขอโอกาสจากท่านที่จะทำความดีอะไร ตัวเราจะทำความดีอะไร เช่นนางวิสาขามหาอุบาสิกาขอพร กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าขอโอกาส ที่จะถวายผ้าอาบน้ำฝนให้กับพระ หรือว่าพระอานนท์ พุทธอุปถากขอพรจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ยามที่พระองค์เสด็จไป ในกิจนิมนต์ต่างๆ ขอที่จะ ไม่ได้ติดตามไปด้วย แต่ขอว่าเมื่อทรงกลับมาแล้วก็ขอโปรดได้แสดงธรรมนั้นๆให้กับท่านฟังอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นคำว่าขอพรนี้ถ้าเราคิดไปในเชิงเทวนิยม เราก็คงคิดว่าจะมีใครมาดลบันดาล ความสุขความสำเร็จในชีวิตให้กับเรา แต่ถ้าเราคิดในเชิงสัจจนิยม ธรรมนิยม กรรมนิยม ก็จะเท่ากับว่าได้โอกาส ในการทำความดีทำกุศลอะไรบ้าง คือตัวเราได้ทำความดีอะไรบ้าง ความดี พูดถึงความดีแล้ว ก็ให้บังเอิญว่าวันนี้ทางวัดก็กำลังตอกเสาเข็มอยู่ ความดีทางกายวาจาใจของเราก็เหมือนกับเสาเข็มน่ะ ถ้าเกิดว่าเรา อยากจะต่อยอดชีวิตเราให้ สูงส่งดีงาม ก็ต้องมีรากฐานคือจิตใจที่มั่นคง เสาเข็มในที่นี้ก็คือความคิดดีพูดดีทำดี ความมีสติสัมปชัญญะที่ดี มีหิริโอตตัปปะความละอายความเกรงกลัวต่อบาป และอีกประการหนึ่งที่ พวกท่านทั้งหลาย อย่าลืมก็คือ การทำความดีนั้นไม่ได้ทำเฉพาะกับพระ ก็อีกเช่นกันถ้าเราคิดว่าเราจะได้บุญ ก็ต่อเมื่อมาทำบุญกับพระนั้น ก็ชื่อว่าเราก็เข้าใจนิยามของคำว่าบุญนะผิด บุญนั้นเราสามารถทำได้กับทุกๆคน กับผู้ร่วมงาน กับครอบครัวหรือแม้แต่กับตนเองก็ชื่อว่าบุญ คิดพิจารณาไปว่าคนเรานี่ ไม่ควร ไม่ควรฆ่าตัวเอง ตายด้วยกิเลส ส่วนใหญ่คนมักจะฆ่าตัวตายด้วยกิเลสซะเยอะ กิเลสความโลภความโกรธความหลงเมื่อมาบังหูบังตาแล้ว ก็ ทำให้ ลงมือทำในสิ่งต่างๆที่เป็นอกุศลได้ง่าย เมื่อเช้านี้ก็พิจารณาธรรมะประการหนึ่งว่า ถ้าเงินทองที่ได้มาได้มาอยู่บน กองเลือด เงินทองถ้าเราได้เงินได้ทองมาอยู่บนกองเลือด เราจะ มีความกระหยิ่มยิ้มย่องอยู่หรือ ถ้าเงินทองที่เราได้มาได้มาอยู่บนกองเลือด แล้วเรายังมีความกระหยิ่มยิ้มย่องอยู่ แสดงว่าจิตใจของเราก็ผิด ไปจากปกติวิสัย เพราะโดยปกติวิสัยของความเป็นคนของความเป็นมนุษย์แล้วก็ต้องมีความ เมตตา ความเอาใจเขามาใส่ใจเรา เขามีความไม่สบายใจอะไร เราจะไปมีความสุขก็เป็นไปไม่ได้ แต่ในธรรมะข้อนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินทอง ทุกๆอย่างถ้าเราได้มา บนน้ำตา บนกองเลือด ของคนอื่น เราก็คงจะ ไม่มีความกระหยิ่มยิ้มย่องดีใจปลื้มปิติไปได้ ถ้าเราได้มาแล้ว บนความทุกข์ของคนอื่นแล้ว แล้วเรายังมีความดีใจแช่มชื่นใจกระหยิ่มยิ้มย่อง แสดงว่าจิตใจของเราก็ผิด ไปจากปกติวิสัยของมนุษย์ อันพึงจะเป็น งั้นเราก็ต้องพิจารณาให้ดี ว่าสิ่งต่างๆที่เราได้มานั้น เราวางจิตไว้เป็นปกติ หรือผิดปกติ ก็ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียง ยศถาบรรดาศักดิ์ โอกาสช่องทางอะไรต่างๆในชีวิต ถ้าเกิดว่า เราขวนขวาย ตะเกียกตะกาย ด้วยความ คิด ด้วยความกระทำที่เป็นอกุศลซะแล้ว ก็เท่ากับว่าเสาเข็มเรามันไม่มั่นคง เสาเข็มไม่มั่นคงแล้วต่อยอด สูงไปสูงไปสูงไป วันที่จะหักที่จะโค่นก็ ง่ายเหลือเกิน ไม่ได้คำนวณ ไม่ได้คำนวณแรงลม ไม่ได้คำนวณ safety factor ไม่ได้คำนวณอะไรต่างๆ สิ่งที่เราเห็น เป็นสิ่งที่เห็นด้วยตานะก็เป็นรูป สิ่งที่สัมผัส ด้วยใจเนี่ยเป็นนาม พวกท่านทั้งหลายทำงานในบริษัทใหญ่โต ต้องระมัดระวังว่าสิ่งที่เราเห็น ความใหญ่โตของบริษัทเนี่ย เป็นเพียงรูป ซึ่งมันก็คือครึ่งเดียว ของบริษัท ในโลกนี้ยังมีสิ่งที่ตาคนมองไม่เห็นอีก สิ่งที่เป็นนามธรรม สิ่งที่เป็นนามธรรม เราไม่ต้องไปพูดถึงเรื่อง เอ่อเม็ดเงินหรือว่าบัญชีหรือว่าอะไร ความสมัครสมานสามัคคีของคนในองค์กร ความรักใคร่ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน หรือแม้กระทั่งความคิดที่เป็นกุศลที่จะ ทำคุณงามความดีต่างๆเนี่ย นี่เรียกว่าเป็นสิ่งที่เป็น นามธรรม ภายใน บริษัทองค์กรก็เหมือนกับคนคนหนึ่ง คนคนนี้ก็ มีร่างกายก็ใหญ่โตอยู่ มีทรัพย์สินสิ่งของก็ เยอะอยู่ บางครั้งก็มีหนี้สินที่ต้องใช้จ่ายอยู่ แต่ว่าสิ่งที่เป็น จิตใจของคนคนนี้ล่ะ จิตใจของคนคนนี้ มันจะเป็นตัวขับเคลื่อนให้ ให้คนที่มีทรัพย์สินนี่มันจะมีทรัพย์สินที่เพิ่มพูนขึ้น หรือมันจะน้อยลง หรือระบบการหมุนเวียนการบริหารจัดการอะไรต่างๆเป็นไปด้วยความราบรื่น แต่ถ้าเรามองเห็นแต่ครึ่งเดียวคือครึ่งของรูปร่างกายนะ เหมือนเรามองเห็นคนขับรถเบนซ์ คนใส่ สร้อยใส่ทองใส่หยองแล้วก็มองเห็นแค่ครึ่งเดียวนะ เราไม่ได้มองเห็นอีกครึ่งหนึ่งว่ากว่าเขาจะมีเงินทองมาขนาดนี้นะ เขาต้องมีความวิริยะมีความเพียรความบักบั่นขนาดไหนนะ เราก็มีความคิดว่าแหมถ้าเกิดว่าเราได้อยู่ใกล้คนคนนี้เราก็จะ ขอยืมตังค์สักหน่อยนึง ขอตีสนิทเป็นเพื่อนสักหน่อยนึงนะ แต่ถ้าเราเห็นในสิ่งที่เป็นมิติทางจิตใจบางทีเราอาจจะ สนิทแล้วอาจจะรู้สึกว่า ของมีค่าภายนอกของเขารถของเขา ทองหยอง ของเขานั่น มันมีค่าน้อย น้อยกว่าจิตใจของเขาซะอีกนะ จิตใจที่มีความขยันหมั่นเพียรอดทนผ่านประสบการณ์ต่างๆมาในชีวิต ฉันใดก็ฉันนั้นเมื่อเรามององค์กรแล้วเนี่ยเราอย่าไปมอง เพียงแค่ทรัพย์สินที่องค์กรมี เราก็จะเป็นมิตรกับองค์กรในลักษณะที่เป็นมิตรชั่ว หวังปอกลอกองค์กร แต่ในทางกลับกันถ้าเรา มององค์กรเหมือนกับเป็นเพื่อนหรือเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราจะเรียนรู้หรือจะส่งเสริมอะไรให้ก้าวหน้าต่อไป เราก็จะเป็นมิตรดีของบริษัท ถ้าเกิดทุกๆคนเป็นมิตรดีของบริษัทแล้วนะบริษัทก็อยู่รอดนะ ถ้าทุกๆคนเป็นมิตรชั่วของบริษัทแล้วบริษัทก็เป็นไปเป็นไปไม่ได้นะดำเนินงานต่อไปไม่ได้ และข้อสุดท้ายที่อยากจะฝากพวกเราทุกๆคนก็คือ ความเข้าใจความแตกต่างของบุคคล เมื่อเช้านี้ก็เพิ่งเทศไปเรื่องความเข้าใจความแตกต่างของบุคคล ประการหนึ่งถ้าเรามองคนในองค์กร ของเรา มองและเห็นความแตกต่างว่า ทำไมเขาไม่เก่งเหมือนฉันทำไมเขาไม่ฉลาดเหมือนฉัน ทำไมเขาไม่ทำงานละเอียดปราณีตเหมือนฉันต่างๆเหล่านี้ เราเอาตัวเราไปเป็นไม้บรรทัดวัดคนอื่นหมดทั่วๆไปทุกๆคนอย่างนี้ เราก็จะเกิดความทุกข์ในใจ แต่ถ้าเรามองว่า เราเห็นข้อบกพร่องของเขา แล้วเราใช้ข้อบกพร่องของเขา มาเป็นเบี้ย เป็นเบี้ยตัวหนึ่งที่เราจะหลอกใช้ หลอกใช้โดยใช้ความ แตกต่างของบุคคล อันนั้นนอกจาก ทุกข์โดยที่เราไม่รู้ตัวแล้ว ตัวเรายังชื่อว่าเป็นผู้ร่วมงานที่เลว เลวเพราะว่าการทำร้ายกันโดยการหลอกใช้กัน แต่ประการที่สำคัญที่สุดก็คือ เมื่อเราเห็นคนในองค์กร หรือเพื่อนร่วมงานมีความแตกต่างกันแล้ว เราเข้าใจความแตกต่าง เราแบ่งงานได้ตามความสามารถของแต่ละบุคคล เราวางจิตเมตตาจิตเป็นกุศล อันนี้คือดี ดีสูงสุดเลยก็คือเรียนรู้ความแตกต่างของบุคคลแล้วเข้าใจธรรมะแล้วก็ไม่ทุกข์ งั้นต้องเลือกเอาในเมื่อเราอยู่ในองค์กรที่ทุกๆแผนก มีความแตกต่างหลากหลาย ของบุคคล เราจะ เราจะเอาความแตกต่างมาทำให้ใจเราทุกข์ หรือว่าเราจะเอาความแตกต่างมาทำเป็นอกุศล หรือว่าจะเอาความแตกต่างมาทำเป็นกุศล หรือว่าจะเอาความ แตกต่างนั้นมาทำให้เรา เข้าใจ ในธรรมะ เข้าใจในความแตกต่างของบุคคล เข้าใจในชีวิต ถ้าเรายอมรับความแตกต่างอย่างนี้ได้ อ้าว เราก็จะเป็นผู้ที่มีปัญญาพาตัว รอดไปได้ เพราะว่าบริษัทก็ไม่ได้มีเราอยู่คนเดียวนะ แล้วเราก็ไม่ได้อยู่กับบริษัทไปตลอด วันใดวันหนึ่งก็จากลาไป เราก็เห็นแล้วว่าทั้งกจย.ก็เปลี่ยนมากี่คนแล้ว ผู้บังคับบัญชาเหนือเราก็เปลี่ยนมากี่คนแล้ว เก้าอี้ที่เรานั่งตำแหน่งที่เรามีเปลี่ยนมากี่คนแล้ว แต่ละคนผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่มีใครอยู่ยั่งยืน แต่ไปดีหรือไปไม่ดีนะ ไปแล้วเขาสรรเสริญหรือไปแล้วเขานินทา พอวันหนึ่งที่เราต้องถอดหัวโขน ต้องถอดตำแหน่งนะ คนก็ยังมีความรัก ความคิดถึงความชื่นชม หรือว่า คนจะมีความ ติฉินนินทา นินทานะส่ายหัวอันนี้ เราเลือกได้ในขณะที่เรายังมีนะ โอกาสยังมีเวลาที่จะ ทำอยู่ แล้วก็ชมรมพุทธของเราก็ ไม่ต้องไป คิดว่าเราจะ ต้องมี สมาชิกเยอะๆนะ หรือว่าจะต้อง เอ่อ เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มากจนเกินไปนะ ให้เอาปริมาณเนี่ยวางไว้ก่อน แต่ให้เอาคุณภาพ หมู่คณะที่มากก็ไม่ได้หมายความว่าคุณภาพจะดีนะ หมู่คณะที่มากก็ได้ไม่ได้หมายความว่าคุณภาพจะดี ต่อให้ไม่มีใครเป็นสมาชิกเลยนะก็ไม่เป็นไร ต่อให้ไม่มีใครเป็นสมาชิกเลยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าทุกๆคน ทุกๆคน work from home แต่ว่าทุกๆคน ก็สามารถศึกษาธรรมะได้นะ เอาทำที่บ้านให้เป็นวัดได้ ก็ต้องพินิจพิจารณานะ ปรับ กลยุทธ์ เราจะให้ทุกๆคนมาไหว้พระสวดมนต์เหมือนกันหมดทุกๆคนมันก็คงเป็นไป ได้ยากนะ แต่ชมรมพุทธก็ต้องพิจารณาว่าเราจะปรับกลยุทธ์ยังไง เดี๋ยวนี้ก็ยังมี work from home เลย ก็ยังมีก็ จะต้องปรับ กรรมวิธีกระบวนการต่างๆ ขึ้นชื่อว่าความทุกข์เมื่อความทุกข์มันยังมีอยู่ในโลกนี้อยู่ ก็ยังมีอะไรให้เราต้องทำอยู่ตลอดนะ ไม่ใช่ว่าพอ work from home แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้ไหว้พระที่หอพระแล้วก็เป็นอันว่าชมรมพุทธก็ยุติบทบาทไม่ใช่ เอ่อ เหมือนกับโลกนี้เนี่ย โลกใบนี้ไม่เคยว่างเว้นจากเชื้อโรคฉันใด หมอก็ไม่เคยว่างเว้นจากงานฉันนั้น เราชมรมพุทธเราไม่ใช่เป็นหน้าที่ไปจุดธูปเทียนอย่างเดียวนะ แต่หาทางนะชี้ท่อง ชี้ช่องทางให้ เพื่อนร่วมบริษัทเพื่อนร่วมโลกของเราเนี่ยหาทางพ้นทุกข์ เพราะความทุกข์มันยังมีอยู่ประจำโลกฉันใด ก็ยังจะต้อง ปรารถนา ทางพ้นทุกข์ฉันนั้น ซึ่งในองค์กรองค์กรหนึ่ง ก็ไม่มีองค์กรไม่มีหน่วยงานกลุ่มคนไหนที่จะ ดีงามประเสริฐเท่ากับชมรมพุทธ ที่จะเป็น เหมือนเสาเข็มให้กับองค์กร แม้ว่ามันดูเหมือนจะเป็นขนาดที่มันเล็ก แต่มันสำคัญเหลือเกินถ้าเกิดทุกๆคนมีเสาเข็มที่มั่นคง เอาวันนี้โยมมาทำบุญถวายจตุปัจจัยอาตมาภาพและคณะสงฆ์ก็ขอ อนุโมทนาและก็สิ่งที่ปรารถนาสูงไปกว่านั้นก็หาได้เป็น เงินทองข้าวของไม่นะ แต่เป็นการคิดดีพูดดีปฏิบัติดีของ พวกเรานะทุกๆคนที่เป็นชมรมพุทธศาสตร์ ไอ อาร์ พี ซี ลำดับต่อไปพระเจ้าพระสงฆ์ก็จะให้พร